วันนี้ช่อง Ricky Fox Channel จะมานำเสนอวิธีขายเหรียญ Cryptocurrency ในแอป Satang Pro เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับผู้ที่เริ่มเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วอยากจะเปลี่ยนไปใช้ Exchange นอก เราก็มีคลิปลิงก์ด้านล่างในการสมัครนะคะ เพียงแค่ท่านกดลิงก์เข้าไปแล้วก็สมัครตามวิธีปกติ ท่านก็จะได้รับค่าธรรมเนียมใน ลดในการเทรด 10-20% ก็มี Binance OKEx แล้วก็ KuCoin นะคะ แล้วก็ Huobi ก็มีค่ะ เว็บเทรดพวกนี้ก็เป็นที่นิยมอันดับต้นๆของโลกนะคะ ทีนี้เราก็มาเข้าแอป Satang Pro ในมือถือกันเลยนะคะ อันนี้คือหน้าแรกของ Satang Pro อันนี้ก็เป็นลำดับ หน้าแรกก็คือ 5 อันดับแรกของการบวกเยอะสุดของวันนี้ แล้วก็ลบเยอะสุด ของวันนี้ ใน 24 ชั่วโมง อันนี้ก็คือกดเข้ามาก็มีเหรียญใน Satang Pro นะคะ ถ้าเพื่อนๆยังเทรดไม่เก่งก็เทรดในนี้ได้นะคะ มันก็จะมีเหรียญที่แอป Satang Pro เขาคัดมาให้เราเรียบร้อยแล้ว แต่คลิปนี้เราก็ อัดไว้นานแล้วนะคะ ตอนนี้เหรียญที่เป็น Talk of the Town ก็คือโซนะคะ ในนี้มันประมาณ1,000กว่าบาท แต่ตอนนี้6,000กว่าบาทแล้วนะคะ ประมาณเกือบ200 ดอลลาร์ แล้วก็มีลูน่าในนี้ก็ประมาณ 500 กว่าบาท แต่ตอนนี้ประมาณ 1,200 นะคะ แล้ววันนี้เป็นวันที่ขึ้นสูงสุด แล้ว Algo ก็ประมาณ 70 กว่าบาทนะคะ อันนี้ขึ้น 100%เลยนะคะ Algo นี่ขึ้น 100%ส่วนโซนี่ให้โซเป็นที่สุดของปีเลยนะคะ เพราะว่าขึ้นประมาณ 300 กว่าเปอร์เซ็นต์ จาก 1,400 กว่าบาท เป็น 6,000 กว่าบาท วันที่ทำคลิปนี้ก็วันที่ 10 กันยายน 2564 นะคะ ทีนี้เราก็มาลองดูราคาตลาดนะคะ บรรทัดแรกที่เป็นตัวอักษรก็คือชื่อเหรียญ DOT Ethereum USDT ADA Bitcoin Binance แล้วก็ วรรคที่ 2 นี่ก็คือราคาเหรียญนะคะ แล้วมันถ้ามันวิ่งขึ้นวิ่งลงของราคา มันก็จะขึ้นเป็นตัว สีแดงคือวิ่งลง สีเขียวคือวิ่งขึ้น สีขาวคือราคากำลังคงที่อยู่นะคะ ยังไม่ขึ้นวิ่งขึ้นวิ่งลง และวรรคสุดท้ายก็คือเปอร์เซ็นต์นะคะ เปอร์เซ็นต์ในการขึ้นของมันในเวลา 24 ชั่วโมง ในเวลา 24 ชั่วโมง อันนี้ก็ดูเบื้องต้นไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มเทรดกันเลย ก็เลือกคลิกเหรียญที่เราต้องการซื้อหรือขาย นี้เราจะมาขายเหรียญ XRP นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไป นี้ก็คือการปรับเวลานะคะ เป็นแท่งเทียน แท่งเทียนนี้คือแสดงคือ 1 แท่งเทียน 5 นาที 5 นาทีมันก็ขึ้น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 นะคะ เนี่ยไหมช่วงการขึ้นของมันต่อ 1 แท่งเทียนนะคะ ต่อ 1 5 นาที 1 แท่งเทียนคือ 5 นาที อันนี้แท่งเทียนตั้งที่ 15 นาที มันก็จะขึ้น 1 แท่งนี่คือในเวลา 15 นาทีนะคะ มันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงก็แล้วแต่แท่งเทียน ถ้าไปวิ่งขึ้นจะเป็นสีเขียว ถ้าวิ่งลงจะเป็นสีแดง อันนี้คือ 1 แท่งเทียน 30 นาที อันนี้คือ 1 ชั่วโมงต่อ 1 แท่งเทียน ฟังบทวิเคราะห์กราฟได้ทุกวันนะคะ จากเพจอาจารย์เดชานะคะ เวลาเราดูกราฟนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนเวลาไปเรื่อยๆนะคะ ว่ามันกำลังขึ้นหรือลงอย่าดูเวลาเดียวนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นใน1เดือนนะคะ ก็จะมีการวิ่งขึ้นวิ่งลงเมื่อ2เดือนที่แล้วใช่ไหม2ขีดนั้นก็เป็นช่วงขาลงของคริปโตเคอเรนซีเขานะคะ มันก็จะแดง2แท่งเลย อันนี้ก็คือ1 week 1สัปดาห์ นี่นะราคากำลัง พุ่งขึ้น ขอแนะนำเพื่อนๆว่าในการลงทุนคริปโตเคอเรนซีนั้นเป็นความเสี่ยงสูงมากนะคะ เพื่อนๆควรจะแบ่งเงินเป็น 3 ส่วนถึง 4 ส่วน เช่นส่วนแรกเป็นระยะยาว ระยะกลาง ระยะสั้น หรือ จะแบ่งเงินอีก 25% ถือไว้เฉยๆก็ได้ค่ะ เป็นเงินสด หรือจะแบ่งเป็น 3 ส่วนก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ กระจายความเสี่ยง เป็นเงินเย็นจะดีที่สุด เพราะเหรียญคริปโตเคอเรนซีนั้นมีความผันผวนสูงมาก และสำคัญคือระวังสแกมเมอร์นะคะ เราควรใช้ Exchange ที่มีความน่าเชื่อถือ เช่น ในประเทศไทยก็จะเป็นที่กลต.รับรอง หรือเมืองนอกก็จะเป็นExchange ที่เป็นอันดับต้นๆอยู่ใน CoinMarketCap นะคะ วันนี้ก็ขอพูดในคลิป ยาวหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เพื่อนต้องจำไว้ มันอาจจะเป็นบทเรียนราคาแพงของเพื่อนๆก็ได้ ในการถูกหลอกนะคะ ข้อควรระวังในการเทรด อาจจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ การรู้ไว้ก่อนก็เป็นสิ่งที่สามารถป้องกันได้ดีเสมอนะคะ ทีนี้ก็ขออภัยที่พูดยาวนะคะวันนี้ ทีนี้เรามาเริ่มเทรดกันเลย แล้วก็กดซื้อหรือกดขายนะคะ แต่วันนี้เราจะมาขาย XRP กัน แล้วก็กดไปที่ขายตัวอักษรสีแดง ในหน้าการซื้อขายนั้น ไอ้ตรงที่เป็นบรรทัดสีแดงด้านบนก็คือราคาที่มีผู้เสนอขายนะคะ ส่วนบรรทัดล่างก็คือที่เป็นสีเขียวก็คือมีผู้เสนอซื้อนะคะคริปโตเคอเรนซีนั้นจะเป็นการจับคำสั่งจากผู้ขายและผู้ซื้อนะคะ โดยตรงไม่ผ่านตัวกลางก็คือ 30 ขาย 30 ก็ซื้อ 30 นะคะ มันถึงมีการเปอร์เซ็นต์การจับคู่สำเร็จ สมมติเราส่งคำสั่งไป 100% แต่อาจจะจับคำสั่งสำเร็จแค่ 50% นะคะ เพราะว่ามีผู้เสนอขายให้เราเพียง 50% ในจำนวนที่เราส่งคำสั่งไป 100% เช่นเราส่งคำสั่งไป 30 บาท 100 หน่วย 100 เหรียญ แต่มีผู้เสนอขายที่ 30 บาท 5 จำนวน 50 เหรียญ เราก็แมทเพียง 50% ของจำนวนที่เราส่งคำสั่งนะคะ เพื่อนๆ บางคนงงว่าทำไมส่งไปคำสั่งเดียวคำสั่งประวัติการซื้อขายนั้นถูกย่อยมาเป็น 2-3 คำสั่ง เพราะว่า ระบบจะทำการจับจำนวนเหรียญเราให้ ตรงกับผู้เสนอขายนะคะ ตามจำนวนจริงที่มีเหรียญซื้อขายกันบนกระดาน เมื่อเข้าใจระบบการซื้อขายใน Exchange Satang Pro แล้วนะคะ บรรทัดต่อมาก็คือ ราคา เสนอซื้อเสนอขายนะคะ ใน Satang Pro นั้นจะเป็นคำสั่งเดียวก็คือ Limit ตั้งเอาเองนะคะ ไม่มีคำสั่ง Market Market คือราคาตลาดที่มีการเสนอซื้อและเสนอขายบนหน้ากระดาน มันจะจับ คำสั่งที่เราส่งไป match ทันทีเท่ากับจำนวนเหรียญที่เรา ส่งคำสั่งซื้อหรือส่งคำสั่งขายออกไปนะคะ บรรทัดต่อมาก็คือราคาเหรียญที่เราต้องการส่ง บรรทัดที่ 2 ก็คือจำนวนเหรียญที่เราต้องการขายนะคะ 25% 50% 100% ของมูลค่าเหรียญที่เรามีถ้าเราขาย แต่ถ้าเป็นในคำสั่งซื้อจะเป็นมูลค่าเงินที่เรามีนะคะ ถ้าเพื่อนๆซื้อขายครั้งแรกก็จะงงนะคะ ลองรีเพย์ไปฟังใหม่นะคะ บรรทัดต่อมาคือค่าธรรมเนียม มูลค่าภาษีเพิ่มใน Satang Pro เขาก็คิดให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเมื่อเราใส่ราคาที่เราต้องการและจำนวนเหรียญที่เราต้องการขายแล้ว เราก็กดคำสั่งขายเลยค่ะ คำสั่งได้ถูกส่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ประวัติเราก็จะอยู่ทางด้านล่างค่ะคำสั่งที่เราซื้อ เราก็เลื่อนมานี่คือคำสั่งที่เราได้ส่งคำสั่งไว้มันจะอยู่ในหน้านี้นะคะ ไม่ว่า แต่ว่าใน Satang Pro นะคะ มันจะ ขึ้นเหรียญของใครของมัน เช่น XRP ก็คืออยู่หน้านี้นะคะ Bitcoin ก็อยู่ในหน้า Bitcoin นะคะ ไม่ได้มีกระดานรวมเหมือนใน Binance นะคะ ที่ว่าจะขึ้นว่ามีเหรียญอะไรขายบ้าง เราสามารถยกเลิกการคำสั่งซื้อคำสั่งขายได้ทุกเมื่อนะคะ เมื่อเราเห็นว่าแนวโน้มตลาดจะไปในทางที่ดีเราก็กด cancel เลย สามารถยกเลิกคำสั่งซื้อขาย โดยที่ไม่มีค่าธรรมเนียมในการยกเลิกนะคะ และคำสั่งที่เราส่งไปนั้น จะไม่มีวันหมดอายุนะคะ จนผู้ซื้อหรือผู้ขาย จะมายกเลิกคำสั่งด้วยตัวเอง มันจะไม่เหมือนหุ้นนะคะ ที่อยู่ได้เพียง 1 วันและ cancel ระบบใหม่ แต่ในระบบคริปโตเคอเรนซีนั้นจะอยู่ได้ตลอดไปนะคะ จนกว่าเพื่อนๆจะมาเป็นคนยกเลิกคำสั่ง หรือว่าคำสั่งนั้น match แล้วเรียบร้อย ทีนี้ก็รอคำสั่งให้มัน match เรียบร้อยนะคะ นี่คือเราส่งคำสั่งไว้ ถ้าราคามันขึ้นไปถึงที่เราต้องการขาย ระบบมันก็จะจับคู่แมทให้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาเช็คได้ตลอด แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ เรามีคลิป How to สอนวิธีการซื้อขายเหรียญและโอนเหรียญใน Exchange ต่างๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองคลิกเข้าไปในช่อง YouTube ของเรา ช่อง Ricky Fox นะคะ เพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ